SanMinifarm สวัสดีครับ มามาซ้อมมางัวครับเวลาหนึ่งเที่ยงครับนะ ว่าได้กินน้ำไปมื้อนี้ ส่งคือสิบ่ทันได้กินจังใดครับนะเบิ่งเบิ่งสิบสาม สิบสามจะลงกินน้ำครับนะ หรือจะได้ต้องไล่ไปกิน หนองใหญ่คือเก่าบ่เพราะว่า เพิ่นผ่านมานี่มีมีน้ำกินอยู่ครับบ่ที่เคยลงนะครับนะ บ่น้อยๆนะ แต่ว่ารอบนี้เพิ่นพากันลงบ่ซั่นเดะ มาบ่ทันครับนิดเดียวครับ เอาลงแฮงเอาเอาเอา ไม่ใช่ละ เนี่ยบ่ออยู่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นครับนะตรงปลาอยู่ค่าตรงนะครับตรง ตำซาใหญ่ตรงกามปู ตรงข้ามกันนะครับบ่อแต่ว่าเพิ่นมาแป๊บเดียวครับ มาวิดกันนิดเดียวครับขาดกันนิดเดียว เพิ่นกินบ่บ่ฮู้เลยบาดนี้ นี่ มันควายก็นอนแช่น้ำเสี่ยวอยู่ อ๋อบ่ย่างไปรอนั่นนะครับเนาะเพิ่นจะขึ้นครับนะเหมือนจะไปไล่ครับเอาย่างอ้อมไปไกลๆแล้วกัน ออกมาทางผีแล้วกันให้เพิ่นแนมบ่เห็นครับนะ แนมบ่เห็นมันก็จะบ่ตื่นครับนะ ออกมาให้เพิ่นนอนแช่น้ำไปครับนะ ตอนแรกว่าจะขับขี่รถไป โซนทำเลทุ่งครับหนองใหญ่แล้วแต่ว่าพอดีเห็น ถ่ายเอ่อ บนโฮมแบบๆครับนะ เห็นถ่ายบนโฮมแบบๆมาทางนี้ก็เลยห่วย ขี่มาหนีเลยครับ มั่นใจครับนะ หูไวตาไวสักนิดนึงครับนะจังสิเห็นครับนะคุณถ้าพุ่นกับแม่นลงนอนครับนะ คุณทั้งนก เจ้า มานำผู้ใดนี่โอ้มานำพ่อสีโอ้เป็นหยังนะครับพ่อสีเพิ่นพาไปกินน้ำนี่ดอก อันนี้หมู่ ของพ่อสีอะไรมาแต่เช้าครับ เอาแม่นว่านำ หิวน้ำครับนะสิบสาม บุป่าบุดงไปตัวทีบ นี่ครับแนมเซี่ยว โอ้ยบ่ได้มานี่เจ้าดอก ไอ้ ให้มาเบิ่งงัวครับนะ กินแห้งครับนะเพิ่นนอนประจำมากินแห้งครับนะหญ้าก็เริ่มเหี่ยวแล้วครับนะเพราะฝนตกดนแล้ว ก่อนค่ำ กินคือจังบ่มีแห้งเนี่ยก่อนค่ำ กัดคือบ่มีแห้งกัด นี่ครับ เฮ้ เอาพากันขึ้นเซี่ยวๆถ้าพุ่น ตื่นครับ อันนี้ก็นอนเซี่ยวๆกันพุ่น ลงกินน้ำอะไรเลยครับนอนเต็ม เอากินครับ กินเข้าไปกินสุยาง บุญโฮมเอา กินได้อยู่กินได้อยู่ครับเอาก็เสียเพื่อกันแหละเอา กิน กินนี่เป็นมีน้ำครับเนาะ ได้กินน้ำไปในโตมั้งนะ ครับบนนี้มันมันฉีดยาก็ลดอาการบวมมาแน่ครับนะ นี่ครับ กิน ดอกผักปอดผักโป่ง ผักตบนะครับนี่บ้านผักปอดผักโป่งครับผักตบอะไรตบชาวบ้านนะต้นใหญ่ครับนะตัวนี้ผักปอดผักโป่งเนี่ย ก็ผักตบเหมือนกันมั้งครับแต่คนละพันธุ์มั้งครับเนาะ ออกสวยจักราน งามคือเก่า แต่ว่ากองเนี่ยห่อนคือเก่าเชียร์สำเลย ขึ้นมานี่นะ เอามา ขึ้นมาไปเช่าไทยโฮมพุ่นละเฮาห่อน สันเด้ บรรยากาศ เก็บผ้าไปครับเนาะ นี่ผักโป่งอยู่บ้านเอิ้นผักโป่งผักปอดนะครับเนาะ ผักตบนะ เป็นภาพบรรยากาศที่หาดูยากๆอยู่ครับเนาะช่วงนี้ห่อนเขาห่มครับนี่ อุ้ย คนก็ห่อนนกแซวอยู่ครับนะ ควาย ก็น่าจะไปลงที่เดียวกันนะครับนะ แต่คนไทยนี่ผ้ากล่องของห่มกันก่อนกล่องสิ ได้ถ่ายตัดไปอัตโนมัติบ่ได้เอาถังเอาหยังมาครับมื้อนี้ ถังเดียวกันห่อน ค่อนข้างจะเย็นแล้ว ควายหน่อยตัวหน่อยเด้จักหน่อยก็ใหญ่พุ่นนอน เชียว น้องหน่อย หญ้าเหี่ยวแห้งนะครับเนาะต้นเขาก็เริ่มเหี่ยว ฝนก็เริ่มมืนขึ้นมาเนี่ย สมโชค เอ้ยโชคทวี มาหยังสิเกาข้อหยังไป ไอ้ พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วให้เกาข้อ บ่ได้ยังยามครับ เกาแล้วบ่ยอมครับนะเราเกาเรื่อยๆ ถ้าบ่เกาก็ไล่ตามพุ่นเด้เพิ่น ธรรมดาติ นิสัยคือแม่ครับนะ บ่ย้านคนคุ้นคนครับนะก็ เกินไปครับนะบ่ได้ตั้งใจนี่ต้อง ไปลูบไปค้ำอยู่บ่เซาเอ้ามันก็ฮ้อนนะ สงสัยโดนไล่ออกจากโฮมครับนะหรือจั่งใด ไปหน่อย ฮ้อนมือแล้วครับนี่เอ้าอาจจะ ตัดไปอีกแล้วนี่ อุ้ยมันก็บ่ได้มีหยังหลายเด้ครับนะ คืออากาศร้อนนะอุณหภูมิสูงแป๊บเดียวก็จะตัดแล้วครับ ช่วงหน้าร้อนเราก็เป็นจั่งซี้ครับนี่เวลามันก็เที่ยงนำล่ะครับเนาะเที่ยงมาก็ จักสิว่าจั่งใดพู้น